เกษตรเยี่ยม
เยี่ยม
ฮุลาฮุลา อาลาลาลาไปทะเลฮุเลฮุเล เย่เย่ทุกเวลาฮุลาฮุลา
เย้ โอ้โห
ยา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 ฮุเลฮุเล
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
เฮฮะฮะ
เราเครียดกันหรือว่ายังไง
เครียดดิคุณผู้ชมเอานั่งก่อนโอ้ยมันเครียดจริงๆเพราะคุณผู้ชม
นั่ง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 โอ้ ย มันต้องปลดปล่อยใช่ไหมต้องปลดปล่อย
ถูกต้องแต่ทักทายคุณผู้ชมกันก่อนนะครับสวัสดีคร
ได้เลย สวัสดีค่ะ
ับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรเยี่ยมรายการที่พาคุณผู้ชมไปไขทุกปัญหาในเรื่องของการทำการเกษตรครับ
เยี่ยม แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดแบบมืออาชีพค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ก็เยี่ยมเกษตรกรก็เยี่ยมผลผลิตก็เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เครียดมากจะชวนพี่เชอรี่ไปทะเลเตรียมตัวฮะ
เตรียมตัวใช่ไหมซ้อมไว้ก่อน
นี่ ตอนนี้ฟิตหุ่น
โอ้โหดูสิเนี่ย
จะไปเที่ยวทะเล
slender มาก
เราก็เลยแบบว่าแบบสีสันสดใสแบบนี้
มานี่เลย
รู้ไหมทำไมถึงเครียด
เป็นอะไรเกิดอะไร
เพราะว่าเนี่ยนะคือบาสเนี่ยก็ติดอกติดใจทั้งสองตัวเลยอ่ะเพียวเวิร์กก็ชอบซุปเปอร์เพียวก็ชอบแต่บางทีมันก็งงอ่ะเกษตรกรก็ถามเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วมันจะใช้ตัวไหนก่อนตัวไหนหลังแล้วใช้ด้วยกันได้หรือเปล่า
โอ้ ค่ะ อืม อ๋อ โอ้โห
ก็เลยแบบไม่รู้ทำยังไงดีแล้วเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวต้องเอาไป ฉีดให้กับต้นไม้อีกด้วยพี่เชอรี่
ก็เลยกังวลใจใช่ไหมก็เลยต้องหาอะไรที่แบบคลายเครียดใช่ไหมไม่ต้องกังวลใจไปน้องบาสแล้วก็คุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะเดี๋ยวบอกเลยมีเทคนิคง่ายมากๆค่ะ
ถูก ใช่ ครับ อืม
ถ้าเกิดว่ามีเพียวเวิร์กนะคะตรงนี้เนี่ยอันดับแรกเลยค่ะให้ใส่เพียวเวิร์กลงไปในน้ำค่ะคนให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะเพียวเวิร์กเป็นอันดับแรกนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีผลิตภัณฑ์ชนิดอื่นๆค่ะตรงนี้เนี่ยบอกไว้เลยค่ะ
ครับ อืม ครับ
จำให้ดีนะเพียวเวิร์กเป็นอันดับหนึ่งใส่ลงไปก่อน
อ่า นี่จำง่ายๆก็คือเพียวเวิร์กฉลากแดงตัวนี้นะฮะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เพียวเวิร์กอันดับหนึ่ง
ถูกต้อง
ใส่ผสมไปน้ำถ้ามีเพียวเวิร์กนะแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะอันดับห่นึ่งก่อนอ่ะหลังจากเพียวเวิร์กไปเสร็จแล้วถ้าคุณมีตัวอื่น
อันดับหนึ่งเลยใช ก็ค่อยใส่ลงไปไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซุปเปอร์เพียวค่ะ
มีอะไรบ้าง อืม
หรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆอย่างเพียวผงเพียวเอ็กเพียวกู๊ดพลัสค่ะก็คือถ้ามีตัวอื่นร่วมด้วยก็ตามไปทีหลังนั่นเอง
อืม เพียวหนึ่งเพียวสองได้ไหมครับ
ได้เช่นเดียวกันตามไป
ก็คือตามเข้าไปแต่ขอให้เป็นเพียวเวิร์กฉลากแดงเป็นอันดับหนึ่งก่อน
ย้ำไว้เลย ถูกต้อง
แล้วก็ค่อยๆตามลงมานะครับทำไมมันถึงต้องมีแบบว่าเป็นอันนี้ก่อนอันนี้หลังไงอ่ะพี่เชอรี่
อ๋อไม่ได้ค่ะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าเป็นเทคนิคค่ะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าบางครั้งเนี่ยเกษตรกรผสมไม่ถูกต้องค่ะ
อืม
มันจะมีในเรื่องของตะกอนเกิดขึ้นนะน้องบาสแล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่อะไรนะคือถ้าเกิดว่าเกษตรกรบางท่านบอกว่าเอ๊ะจะใส่พวกสารจับใบเพิ่มไปได้ไหมเพราะเมื่อกี้เราบอกว่า
อื ม อืม
ในส่วนของผลิตภัณฑ์อื่นๆอย่างกรณีถ้ามีสารจับใบค่ะ
ครับ
ก็สามารถใส่ไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้เนี่ยคือเขาบอกว่าเป็นการช่วยในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มเติมค่ะ อย่างเพียวพาวเวอร์เนี่ยก็ใส่ร่วมเข้าไปได้เลย ไม่มีปัญหาอะไรเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือง่าย ๆเลยค่ะ ตรงนี้นะ แนะนำไปเลยค่ะว่าสามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ
นะ
ใช้ได้เลย
ก็คือว่าครอบคลุมหมดนะ
ถูกต้อง
วันนี้ก็เลยจะมาสาธิตให้คุณผู้ชมดูกันแบบง่ายๆ นี่คือขนาดเตรียมของมาเองเลยนะ นี่เตรียมน้ำมาเลย
โอ้โห นึกว่าเอาไว้มาทาน
ไม่ใช่ <laughs> จะผสมให้คุณผู้ชมดูว่าผสมถูกวิธีกับผิดวิธีเนี่ยผลลัพธ์มันจะแตกต่างกัน
อ๋อ อ๋อใช่
แต่คุณภาพเนี่ยไม่ได้แตกต่างนะแต่มันจะมี
ค่ะ อาจจะมีตะกอนเส้นใย
ตะกอนที่มันเกิดขึ้น และไอ้ตะกอนหรือว่าเส้นใยนั้นมันจะไปอุดหัวฉีด
นะ อ๋อใช่อันนี้
และทำให้หัวฉีดมันฉีดออกมาไม่ค่อยทั่วถึงเดี๋ยวมันจะไม่เห็นผลกันนะฮะอาบัสก็เลยจำลองน้ำเนี่ยอันนี้ประมาณ
ค่ะ
1.5 ลิตรได้อยู่
ค่ะ
นะครับก็ ใส่น้ำเท่าๆกันนะครับทีนี้เราจะเริ่มจากเพียวเวิร์กแล้วก็ซูเปอร์เพียวขนาด 20 ซีซีเท่ากันเลยนะวิธีการที่บาสบอกว่าผสมถูกกับผสมผิดมันเป็นยังไงอันเนี้ยผสมถูกก่อน
เริ่มต้นจากผสมถูกก่อน
นะครับอย่างที่เราบอกว่าให้ใช้เพียวเวิร์กเนี่ยหรือว่าฉลากแดงเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะบาสก็ใช้
อันดับหนึ่ง
20 ซีซีนะต้องตวงให้ถูกก่อนตรงนี้ตกเลขคุณผู้ชมนะเดี๋ยวจะตวงผิดนะไม่ได้นะ20 ซีซีนะครับเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะฮะอ่ะพอเป็น 20 ซีซีปุ๊บบาสก็ใส่ลงไป ฟ้าบอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมเห็นไหมนี่เห็นไหม
ลงไปเรียบร้
มันไม่
อย
คือเกษตรกรเขาชอบเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันไม่ต้องคนไม่ต้องเขย่าไม่ต้องอะไรเยอะเลยอ่ะ
เข้ากับน้ำเองเลย
มันเข้ากับน้ำแล้วนี่
ดูสิไวมาก
กล้องจับหน้าเลยกล้องจับหน้านี่ ไม่มีกลิ่น
เพราะของเราเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
ถูกต้องนะครับอันนี้ก็คือเพียวเวิร์กหลังจากนั้นถ้าเรามีอะไรก็แล้วแต่
ใส่ตามลงไป
ใส่ตามไปอีก 20 ซีซีนะครับอันนี้คือขนาดทดลองนะแต่ของจริงคุณผู้ชมก็ไปผสมไปเลย
ค่ะ เพิ่มเติมได้เลย
เป็นแบบน้ำ200 ลิตรก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละนี่มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม
ใส่ไปเล
ดมอันนี้ก่อนเป็นยังไง
ย เป็นยังไงบ้าง
ไม่มีกลิ่น
เพราะว่ามั่นใจได้เลยว่าของเราไม่มีกลิ่นสบายใจได้เลยเวลาใช้ใส่ลงไป
สบายใจ นะครับ ใส่ไปเลยคุณผู้ช มเห็นไหมเนี่ยมันผสมปนเปเข้ากันหมดเลย
ไวมาก
เห็นไหมฮะอ่ะบาสปิดฝา
ขยับ
นะครับแล้วก็เขย่านิดนึงละกันตึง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 คุณผู้ชมเห็นไหม
ตึงตึงตึง ว้าว
นี่ได้น้ำแข็งนี่กินเลยนะ <laughs> เอาไม่ใช่
ไม่ใช่
นะนี่คุณผู้ชมดูสิเห็นไหมเนี่ยมันเข้ากันมากเลยเห็นไหมอันนี้ก็คือพร้อมแล้วนี่เข้มข้นมากนะ
ใช่ เข้มข้นมากก็คือถ้าเกิดว่าผสมแบบถูกต้องอย่างที่น้องบาแนะนำก็คือใส่เพียวเวิร์กลงไปก่อน
ครับ
แล้วก็ตามด้วยผลิตภัณฑ์อื่นๆไปค่ะเขาก็จะเข้ากันแบบนี้ก็คือสารละลายเป็นสีน้ำตาลใสไม่มีตะกอนเลยเห็นไหม
ครับ อันนี้ดีมากเลยนะครับอ่ะเรามาดูวิธีที่ผิดกันบ้างดีกว่านะเดี๋ยวหลายๆคนไปผสมกันผิดผิดถูกๆนะมันไม่เห็นผลนะคุณผู้ชมเราบอกว่าให้ใส่เพียวเวิร์กเป็นอันดับหนึ่งเสมอนะ
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
อันนี้บาสจะใส่สลับอันนี้คือผิดนะวิธีที่ไม่ถูกต้องนะก็คือ บาสจะเริ่มจากซูเปอร์เพียวก่อน 20 ซีซีเท่ากันน้ำเท่ากันเลย
ค่ะ
นะครับ 20 ซีซีนะ นี่นะฮะ 20 ซีซีซูเปอร์เพียวขวดเดียว
เอาอยู่
อันนี้เป็นไงพี่เชอรี่ใส่ไปเลยมันก็ดูผสม
มันก็ดูผสมกันดีอยู่
ปนก็กันไปแบบเป็นน้ำเดียวกันแบบนี้เดี๋ยวบัสเขย่าให้ดูด้วยเมื่อกี้บัสเขย่าใช่ปะเกษตรกรเขาชอบอย่างเงี้ยซูเปอร์เพียวไปก่อนแล้วก็เขย่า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 เสร็จอ้าวลืมไป มีเพียวเวิร์กเอาใส่ตามเลยดีกว่าเดี๋ยวใส่เพียวเวิร์กตามไปเอาขนาด 20 ซีซีเท่ากันเลยนะ ฮะเข้ากันเลย โอเค จัดไปเลยพี่เชอรี่และคุณผู้ชมดูดีๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบาสก็ใส่ไปเลยนะครับตามลงไป นี่นะครับ
ฟ้าแล้วก็ขยับดูเกิดอะไรขึ้นดู
คุณผู้ชมเห็นไหมว่าน้ำเนี่ยมันมีการตกตะกอนเกิดขึ้นมันไม่เป็นน้ำเดียวกันเหมือนกับฝั่งนี้เพราะอะไรเดี๋ยวเฉลยให้ดูนะเสร็จแล้วเกษตรกรก็เขย่าตึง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 
นี่เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้ว
ไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นไม่มีการตัดต่อทั้งสิ้น
ดูสิ
คุณผู้ชมฮะลองเปรียบเทียบกันดีๆว่าถ้าผสมถูกน้ำมันจะเป็นสีเดียวกันไม่มีตะกอนเป็นน้ำสีออกน้ำตาล
ใส
แบบนี้แต่ถ้าคุณผู้ชมผสมผิดมันจะเป็นเส้นดำๆเป็นตะกอนแบบนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรครับพี่เชอรี่
อธิบายแบบนี้ค่ะน้องบาแล้วก็คุณผู้ชมคะที่เราเห็นนะคะตรงนี้เนี่ยว่าเป็นเส้นใยสีดำๆค่ะตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าในตัวซุปเปอร์เพียวค่ะเขามีสารจับใบอยู่แล้วนะคะแล้วก็ในเพียวเวิร์กเนี่ยเขาก็มีอะมิโนจากพืชค่ะเลยไปจับตัวกันมันก็ทำให้เป็นตะกอนแบบที่เห็นนั่นเองค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ทำให้สารเนี่ยมันเสียหายนะคะเพียงแค่ว่ามันจะไปติดหัวฉีดเท่านั้นเองก็จะทำให้เกษตรกรพ้นลำบาก
เห็นไหมล่ะแล้วเนี่ยคือน้ำน้อยๆนะถ้าคุณผู้ชมผสมเป็นพันลิตรสมมติพันลิตรเลยนะ
เยอะๆเลย
แล้วเป็นยังไงมันจะตะกอนเยอะขนาดไหนมันก็ติดหัวฉีดลำบากอีกเพราะฉะนั้นผสมจำไว้อย่างเดียวเลยคุณผู้ชมก็คือใช้ฉลากแดงหรือว่าเพียวเวิร์กเป็นอันดับหนึ่งเสมอและมีอะไรก็ค่อยผสมตามลงไปเท่านี้แหละมันจะเข้ากันทันทีนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการผสมที่ถูกวิธีและผิดวิธีนั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว
นี่คือประสิทธิภาพและนวัตกรรมของเรานะครับซึ่งเพียวเนี่ยเราก็ก้าวเข้าสู่ปีที่เท่าไหร่
13 แล้วสิคะ
ก้าวเข้าสู่ปีที่ 13 อย่างมั่นใจคุณผู้ชมฮะเราก็คิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์ตลอดเวลาเพื่อให้ตอบโจทย์แล้วก็ทันสมัยตลอดเวลาด้วยนะครับวันนี้ต้องบอกว่าครบจบทุกอย่างกับชุดร่ำรวยผลผลิตคูณ 2 เพราะว่าผลผลิตอย่างซุปเปอร์เพียวนะฮะนั่นก็คือวัคซีนพืชและก็วิตามินพืช
โอ้โห อืม
พร้อมกับนี่เลยครับการทำงานกับเพียวเวิร์กยิ่งทำงานดีคูณ 2 เข้าไปอีกผลผลิตมันเลย
คูณสอง
work ผลผลิตมันเลยเยอะมากขึ้น ครบถ้วนสารอาหารที่พืชต้องการ เอาไปฉีดกับอะไรก็ประสบความสำเร็จ เอาไปฉีดกับอะไรก็เจริญเติบโตงอกงามนะอ่ะใช้กับข้าวช่วยอะไรได้บ้างครับพี่เชอรี่
โอ้โห ถ้าเอาไปใช้กับข้าวค่ะก็จะทำให้ข้าวรวงใหญ่รวงยาวเมล็ดเต็มได้น้ำหนักดี
ต่อที่พืชไร่ช่วยอะไรได้บ้างครับ
สำหรับพืชไร่ค่ะใช้กับพวกมันสำปะหลังก็ช่วยในเรื่องของการระเบิดหัวทำให้ใหญ่ขึ้นยาวขึ้นเปอร์เซ็นต์แป้งก็เพิ่มขึ้นด้วยใช้กับอ้อยก็ทำให้อ้อยป้องทั้งยาวทั้งใหญ่ค่ะเพิ่มค่าความหวานใช้กับข้าวโพดก็ทำให้ฝักใหญ่ได้น้ำหนักค่ะ
ว้าวแต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับถ้านำไปใช้กับปาล์มหรือว่ายางพาราเนี่ยนะครับก็ช่วยให้ยางน้ำเยอะขึ้นปาล์มทลายใหญ่ไม่ขาดคอร่วง
โอ้โห สุดยอด
อย่างผลไม้ก็ได้เหมือนกันจะช่วยให้ติดดอกออกผลดีขั้วเหนียวขยายน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักสีสวยรสชาติอร่อยและสุดท้ายพืชผักไม้ดอกไม้ประดับล่ะครับ
ค่ะ โอ้โห ก็จะช่วยในเรื่องของการย่นระยะเวลาการเก็บเกี่ยวช่วยให้น้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนั่นเองเย้
เย้ อย่ารอช้าเลยคุณผู้ชมครับใครที่อยากจะประสบความสำเร็จใครที่อยากได้ผลผลิตคูณ2ใครอยากรวยรวยรวยต้องโปรโมชั่นชุดนี้เลยครับโปร4แถม4 โปรร่ำรวยผลผลิตคูณ2โปรนี้นะครับเราจัดมาเลยกับเพียวเวิร์กเพิ่มผลผลิตคูณ2เนี่ยจำนวน2ขวดนะครับมาพร้อมกับซุปเปอร์เพียววัคซีนพืชและวิตามินพืชอีก2ขวดครับปกติเซตนี้เนี่ย4ขวดนี้ราคาเต็ม
โอ้โห อื
4,380 บาทแต่ในรายการพิเศษสุดๆคุณจ่ายเพียงแค่
ม
1,998 บาทเท่านั
โอ้โหสุดย้อด
น แต่ยังไม่พอครับยังแถมฟรีไปอีกครับกับเพียวเอ็กสารอินทรีย์ป้องกันโรคและแมลงอีก3ซองมูลค่า 1,200 บาทฟรีๆไปเลยนะคุณผู้ชม
โอ้โห แล้วมีของแถมอย่างอื่นหรือเปล่า
มีของแถมอีกอยู่ด้านหน้าตรงนี้ครับเฉพาะ50สายแรกที่โทรมาทันตอนรายการ
โอ้โห
on air นะฮะคุณจะได้รับวัตถุมงคลเสริมความเฮงเสริมความปังปังปังเข้าไปอีกเลยนั่นก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณปลุกเสกเรียบร้อยจากต้นตำรับวัดจุฬามณีนะครับนี่แหละก็จะไปช่วยเสริมสร้างพลังใจ
อืม ค่ะ ต้อง
ก็ปลดหนี้ด้วยทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จด้วยทั้งหมดนี้คุณผู้ชมจะจ่ายเพียงแค่
ค่ะ
1,998 บาทเท่านั้นเอง
ว้าวคุ้มค่ามากๆเลยนะคะอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าต้องรีบๆกันเลยนะคะเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณนะคะตรงนี้เนี่ยคือผ่านการปลุกเสกมาแล้วนะคะและที่สำคัญรุ่นนี้เขาบอกว่าหายากมากตอนนี้นะ
ครับ ถูกต้อง มีเฉพาะในรายการอย่ารอช้าหยิบโทรศัพท์และรีบเลยนะครับถ้าพลาดไปกว่านี้ช้าไปกว่านี้ของหมดโปรโมชั่นหมดไม่รู้ด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่ช่วงหน้าจะพาไปโฟนอินฮะโทรหาเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงกันครับ
ค่ะ
เกษตร
เยี่ยม
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหา พืชไม่โต ใบเหลือง ไม่ติดดอก ผลร่วง เก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้ และยังต้องเจอกับโรคและแมลงเยอะ เพียวท้าให้ลอง สินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง
เพลี้ยแป้งค่ะ ลงทั้งสวนเลยค่ะ เป็นแคงเกอร์แล้วก็แมลงเยอะ ใบเหลืองก็ลองผิดลองถูกมาเยอะ พอมาใช้เพียวเนี่ยค่ะ
ครับ
แมลงบินหนีไปเลยลูกสวยค่ะ ผิวสวยขึ้น ใช้เพียวประหยัดมาก เห็นผลทันตาเลยอย่างเงี้ยค่ะแนะนำเลยค่ะ
ความ
ขวดเดียวอยู่จริงๆ ทั้งบำรุงทั้งป้องกัน ใช้เพียวอย่างเดียวอยู่เลยค่ะ ลดต้นทุนแล้วไม่ต้องเสียสตังค์ไปซื้อยาฆ่าแมลงอีกอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เกิน 7 วันเห็นผล ช่วยประหยัดลดต้นทุน เห็นผลจริงอะได้รับผลตอบแทนมาจริง
ครับ
อยากให้ได้ใช้ค่ะ ไม่โกหกนะคะเนี่ยก็เห็นอย่างเงี้ยนะคะ เห็นที่ใช้เนี่ยค่ะ ใช้ของจริงเลยค่ะ ก็ลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วจ้ะเพียวเห็นผลค่ะ
ครับ
มันคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดมันตอบโจทย์ตรงโจทย์มากเลยอย่างเงี้ยมันเห็นผลชัดเจนมากอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คุ้มค่ามาก อย่างนี้ต้องเพียวค่ะ
โปรโมชั่นชุดซื้อ 4 แถม 4 ร่ำรวยผลผลิตคูณ 2 ซุปเปอร์เพียว วัคซีนพืช วิตามินพืช ช่วยให้พืชสมบูรณ์ โตเร็ว แข็งแรงจำนวน 2 ขวด เพียวเวิร์กเพิ่มผลผลิตคูณ 2 ติดดอกดี ผลดก เพิ่มน้ำหนักจำนวน 2 ขวด ปกติราคา 4,360 บาท พิเศษลดเหลือเพียง 1,998 บาท แถมฟรีเพียว X สารอินทรีย์ป้องกันโรคแมลง 3 ซอง มูลค่า 1,200 บาท พิเศษสำหรับลูกค้า 50 สายท่านแรก แถมฟรี องค์ท้าวเวสสุวรรณจากวัดจุฬามณี รุ่นบันดาลทรัพย์ 1 องค์ทันที ของแท้ปลุกเสกแล้ว รีบๆนะครับ มีจำนวนจำกัดครับ สนใจโทร 02-104-9999 087 754 9999 หรือ Line @เกษตรเพียว เกษตร
เยี่ยม
เย้ กลับเข้ามาสู่เบรกที่ 2 ครับกับรายการเกษตรเยี่ยมนะครับ ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปฟังเกษตรกรตัวจริง
เสียงจริง
ถูกต้องครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าเราจะพาไปพูดคุยกับเกษตรกรปลูกทุเรียนอยู่ที่จังหวัดชุมพร
ไป
นะเขาส่งข้อความเข้ามานี่นะบอกว่าฉีดไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยเอ๊ะใบมันดกขึ้น ทุเรียนเวลามันออกในช่วงไข่ปลาเนี่ยมันก็คั่วเหนียวนะ แล้วก็ไม่หลุดร่วงง่าย ยังไม่พอนะคุณผู้ชมใบดกใบดำทำให้ทุเรียนสมบูรณ์นะเดี๋ยวโทรหาเลยดีกว่านะฮะอยากรู้ว่าพี่เขาใช้อะไร แล้วมันจะเห็นผลยังไงบ้างนะครับ
ลุ้นลุ้นลุ้น มาแล้ว
สวัสดีครับ
จ้า
พี่บัวลอยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้บาสแล้วก็พี่เชอรี่นะครับโทรมาจากรายการเกษตรเยี่ยมนะ
รายการอะไรนะคะ
รายการเกษตรเยี่ยมจากเพียวนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
โอเคขอเวลาสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอพูดคุยหน่อยอยากรู้ว่าใช้อะไรกับทุเรียนบ้างแล้วมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนิดนึงนะ
ค่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่ในรายการสดนะครับพี่บัวลอยใช้ เพียวสูตรไหนบ้างครับตอนนี้
พี่ใช้พี่สั่งพี่ลองทดลองใช้กับทุเรียนที่เป็นดอกอะค่ะ
ครับ
คือ ที่สั่งชุด2,000มีเพียวเวิร์ก
อืม
แล้วก็เพียวผง
อืม
อืม แล้วมีตัวไหนอีกไหมครับ
แล้ว ก็เพียวอะไรนะเพียวพาวเวอร์
อ่า
แค่นี้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อสามตัวนี้นะครับพี่บัวลอยปลูกทุเรียนมานานหรือยังอะครับ
ปลูกทุเรียน ก็ ปลูกนานแล้วค่ะแต่ก็คือไม่จริงจังส่วนมากจะเป็นกาแฟอะค่ะ
อ๋อก็คือ
อื ม
แล้วก็นาข้าว
อืม อืมมีข้าวมีทุเรียนแล้วก็มีกาแฟด้วยใช่ไหมครับทีนี้
ใช่
รู้จักเพียวได้ยังไงอะครับพี่
ดูในช่องโทรทัศน์แล้วทีนี้ก็เลยว่า
อืม
ก็ไม่เคยทำอะเนาะก็ไม่เคยทำแต่งานโรงงาน
อ
อืม
ครั้งแรกก็คือปลูก
ืม
ลองทดลองปลูกมัน5 ไร่
อืม
ไม่เคยทำเลยก็เลย
ครับ
เฮ้ยเราลอง เอาไปทำซิลองเอาไปใส่ซิ ผลปรากฏว่าคือมันได้ผลตอนนั้นมันจะมีแค่เพียวผงเพียว
อืม
อ
อืม
ซอง
คืรับ
ม
พี่หมดเพียวซองไปแค่10 ซอง
อืม
ก็ปุ๋ยเคมีอ่ะกระสอบหนึ่งได้
อืม
ผลผลิตออกมาคือมันตอนนั้นได้36 ตันต่อ5 ไร่อ่ะ
อ
อืมซึ่งถือว่าเยอะไหมืตอนนั้นพี่
ม
เยอะค่ะเยอะเยอะ
ปกติ
ก็คือครั้งแรก
36
5ไร่ได้กี่ตัน
ในชีวิตที่พี่ได้ ไม่เคยทำค่ะแต่เขาก็บอกว่าไร่ตรงนั้นไม่เคยทำอะไรเลยแล้วเขาทำอะไรไม่ได้เลย
ครั้งแรก
เหรอ
อ๋อ
อ๋อแสดงว่าตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่ปลูกมันด้วยแหละแล้วก็ใช้เพียวเข้าไปมันก็เลยทำให้ได้ถึง36 ตันซึ่งถ้าปกติแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ถึง36ตันใช่ไหมครับ
36 ตัน 5 ไร่
ก็ใช่ค่ะวันที่พี่ปลูกคือ20จำได้เลยวันที่29 เมษา
อืม
แล้วพี่ไปขุดพฤศจิกาเอามัน
โอ้
คือเอามันเข้าไปวัดแป้งในโรงแป้ง
อ่าเป็นยังไงบ้างครับ
มันพี่ได้แป้ง 27% ของแป้ง
อืมเยอะ
อืม
คือถือว่าสูง
ไหมถือว่าเยอะไหมถือว่าสูง
สูงค่ะ
แล้ว
ใช่เขา
ของข้างบ้านเนี่ยเดี๋ยวเขาได้มันเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อะครับ
แล้ว คือเขายังไม่ได้ขุดอะค่ะส่วนมากเขาจะขุดแต่น้ำหยด
อื
ก็ประมาณ 22ถึง23นี่ก็คือตีเป็นวันลบแต่ของพี่นี่คือมันแค่กี่เดือน
ม อื
มันไม่ถึง 8
ได้
ม
เดือน
ขุด
คือเราปลูกน้อยเวลาน้อยกว่าเขาแล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งเราก็สูงเหมือนกันเพราะว่าเราฉีดตัวเพียวนี่ด้วยถูกไหม
ก่อนคนอื่นเขา แล้วเก็บ
ใช่ค่ะคือมันไม่มีเพี้ยมันไม่มีไรแดงมันไม่มีอะไรไรข้างๆคือเขาโละทิ้งเขาปลูกใหม่
อืม อ
คือของพี่ไม่มีอะไรใบนี่จะดำจะเขียวจนถึงวาระสุดท้ายใบไม่ร่วงไม่อะไรแล้วทีนี้ก็มาทำนานี่คือจากไร่ที่ลุ่มเราก็ไปเป็นนาจนเพื่อนข้างๆเขาบอกว่านี่มันทำเล่นกันเปล่าว่ามันได้กินไหม
ืม อืม อืม อ่า
อะไรทำนองมันมีแต่หญ้ามีแต่คือหว่านไปคือมันแห้งมันไม่มีอะไร
ครับ
ทั้งแล้วทีนี้พอผลผลิตออกมาพี่ก็ใช้สั่ง เฮ้ยลองสั่งเพียวเวิร์กสั่ง
อ
อืม
เพียวเวิร์กมา
ืม
ก็ใส่ปุ๋ยแค่กระสอบเดียวเหมือนกันปุ๋ยเคมีรอง
อืม
อ๋อ
พื้นก่อน
อืม
รองเหลือ ไม่รู้ว่ามันพี่ก็ไม่ได้มโนหรืออะไรก็คือข้าวได้เกือบ5 ไร่เหมือนกัน
อืม
ที่พี่ว่าทำตรงลุ่มให้เป็นนา
อืม
5 ไร่ได้เกือบ ข้าวกระสอบปุ๋ยยูเรียสีน้ำเงินอะสีเขียวอะ เกือบ 100 กระสอบอะที่เป็นข้าวเปลือกออกมา
อืม ว้าว อืมอันนี้ได้ชั่งโลไหมว่าได้กี่โลพี่หรือว่าดูเป็นถุงเอา
พี่ก็ถือว่า ดูแล้วก็คือเรานับเป็นถุงอะก็พี่ก็ไม่รู้ว่ามันได้เท่าไหร่ก็ประมาณ
อ๋อ
ก็ตีคือได้เยอะอะคือได้เยอะจากที่มันเป็นไปไม่ได้มีแต่หญ้ามีแต่อะไรมันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเออแล้วพอแบบว่าเออมันเหมือนตอนแรกมันจะไม่ได้เยอะอ่ะพอใช้เพียวเข้าไปแล้วมันได้เยอะเนี่ยตัวพี่บัวลอยเองหรือว่าคนรอบๆเนี่ยเขาว่าไงบ้างอะครับ
เขาก็บอกเฮ้ยมันเป็นไปได้อะไรเป็นไปได้ไงวะที่แรกก็ว่ามันจะได้กินหรือ
อืม
แบบเขาซุบซิบอะค่ะ
อ
อืม
แต่ทีนี้พี่ก็เลยลองมาว่า
ืม
พี่ก็กลับมาพี่ ทุเรียน มันจะมีต้น20 ปีอยู่ประมาณ10ต้นที่เหลือก็4 ปี5 ปี6 ปี
อืมเป็นทุเรียนใหม่
ก็เลยเฮ้ยเราลองเอาเพียวนี่คือครั้งแรกที่พี่ใช้กับ
อืม
ทุเรียนต้นโต
ทุเรียน อืมเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ ผลปรากฏว่าขึ้นทุก กิ่งทุกแขนงตั้งแต่ โคนต้นยันปลายยอด
โอ้โห
อ๋อเหมือนรูปที่ส่งมาด้วยให้ดูใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ๋อแสดงว่า
ไม่มีร่วงค่ะไม่มีร่วง
อืม
เออซึ่งเป็นทุเรียนเก่าอ่ะมันไม่น่าจะออกเยอะขนาดนี้ใช่ไหมพี่บัวลอย
ไม่ร่วง ใช่หรือว่าพี่มโนไปเองจากปีที่แล้วมันไม่ได้ผลผลิต
อืม
แต่ถามว่าไร่อื่นเขาดกไหมเขาก็เป็นแต่ขั้วเขามันยังไม่ใหญ่ขั้วเขาจะเล็กดอกเขาจะเล็กโดยที่
อ๋อ
ติดดอกพร้อมกัน
อ๋อ แสดงว่า
ตอนนี้ของพี่สิ้นเดือนนี้ก็เริ่มจะบานแล้ว
อ
อืมื
ม
ก็คือมันเปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดคือจากที่โทรมๆเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นและไอ้ตัวขั้วดอกมันออกเยอะขึ้นเนี่ยเป็นไข่ปลาเลยถูกไหม
ไข่ปลาเยอะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นทุเรียนด้วยแล้วอย่างกาแฟล่ะครับพี่นำไปใช้อะไรกับกาแฟบ้าง
คือ
อืม
ผลพลอยได้ก็คือกาแฟก็ติดดอกขาวคือรอบแรกก็คือบานทีเดียวคือหมด นี่ก็เริ่มรอบสามเพราะว่ามันกาแฟมันจะได้สามเที่ยวสามดอก
อ๋อ
ดอก ก็คือ ดอกแรกคือยุบไป
อืม
ดอกสองฝนมาก็ ออกอีกดอกสามก็คือจบแต่นี่เขาได้สามดอกแล้วก็ยังต่อยอดออกไปอีก
อืม
โอ้
ยังจะมีดอกอีกเพิ่ม
ซึ่งถือว่านานนานขึ้นถูกไหมแสดงว่าตั้งแต่ดูมาไม่
ยังมีดอกอีก
ใช่ใช่
ว่าจะเป็นมันหรือข้าวหรือกาแฟทุเรียนเนี่ยมันช่วยทำให้พืชเนี่ยมันสมบูรณ์ขึ้นแล้วมันผลผลิตมันขึ้นเยอะตาม
ข้าวทุเรียน
ใช่ค่ะดอกเล็กเขาติดเยอะ
อืมอืมก็คือืติดเยอะเพิ่ม
อ ม
ติดเยอะขั้วเหนียวเพราะว่าพี่ยังพูดว่าเฮ้ยเรามโนเองเปล่าวะ
ขึ้น อืมมโนยังไงอ่ะพี่บัวลอย
เฮ้ยเราจินตนาการเองไหมความรู้สึกของพี่แบบเฮ้ยเราเวอร์ไปเปล่าวะเฮ้ยมัน
<laughs> เออ
คิดไปเองไหมวะ
เออเอาแต่เราเปรียบเทียบกับปีที่แล้วอ่ะแบบปีที่แล้วมันไม่ติดดอกเลยอ่ะแต่ปีนี้พอฉีดเพียวไปมันติดดอกเนี่ย
เพราะว่า ปีที่แล้วสับมาติดไหมติดมันร่วงหมดอะคือมันเป็นหนอนแต่อันนี้มันคือไม่มีราไม่มีหนอนไม่มีอะไรคือไม่มีอะไรมากินเขาเลย
อ๋อก็คือขั้วเหนียวแข็งแรง แสดงว่าไม่
ใช่ค่ะพี่สั่งมา2,000ยังไม่หมดเลยพี่ใช้ไปแค่รอบสามเอง
รอ โอ้โหแสดงว่าใช้ได้เยอะคือเท่ากับว่ามันก็ประหยัดกว่ารอบก่อนๆที่ใช้อย่างอื่นด้วยถูกไหมพี่
ใช่
อืมอืม และอย่างนี้พี่บัวลอยพอจำได้ไหมว่าเราใช้สูตรไหนอะไรยังไงผสมเท่าไหร่อัตราส่วนยังไงบ้างอ่ะพี่
พี่จะใช้ ของเพียวเวิร์คพี่ใช้ต่อ200 ลิตรพี่ใช้ไป30 ซีซี
อ่า
อืม
ครับ
30 ซีซี แล้วก็เพียวผงนี่ไปซองหนึ่ง
อืม
เพียวพาวเวอร์เขาแถมมาขวดนิดนึงพี่ก็ใส่ไปหน่อยนึง
อืม
อะไรค่ะคือบางทีเราอยากให้มันเขียวมากต้นเล็กสำหรับต้นเล็กพี่ก็ใส่เพียวผงไปสองซอง
อื
อ
มืแต่น้ำคือพื้นฐานคือ200 ลิตร
ม 200
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะใช้จำนวนไร่เพิ่มขึ้นหรือว่าปลูกอะไรเยอะขึ้นเนี่ยก็ต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าถือว่ามันคุ้มอยู่ดีนะเพราะเนี่ยอย่างพี่ผสมเพียวเวิร์ก30
ปกติ
ซีซีเพียวผง1ซองแค่เนี้ยกับน้ำ200 ลิตรมันก็ถือว่าฉีดได้เยอะเหมือนกันถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันหรือว่ามีรูปอะไรก็ส่งมาให้ทีมงานดูด้วยนะพี่บัวลอยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้เลยครับ
ได้ค่ะได้ได้
สุดท้ายเลยถ้ามี10คะแนนให้เพียวกี่คะแนนดีพี่บัวลอยเอาตามความชอบเลย
ให้หมดใจเลยค่ะเทให้หมดเลย
โอ้
อ๋อ
น่ารักมากเลยนะ
ค่ะ
ได้ขอบคุณมากๆนะครับไม่รบกวนแล้วพี่บัวลอย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะขอบคุณมากครับ โอ้โห
อ๋อ
คุยเพลินคุยเพลิน
เป็น ยังไงล่ะ เวลาคุยกับเกษตรกรทีไรนี่ติดลมทุกที
เนี่ย ใช่ สรุปหน่อยสิครับเขาใช้อะไรยังไงบ้างครับพี่เชอรี่ครับ
โอ้โห อันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่า คืออยากจะบอกว่าใช้เพียวเวิร์กเพียวผง
อืม
แล้วก็เพียวพาวเวอร์ที่เป็นตัวแถมไป
ครับ
แต่จะบอกว่าประทับใจมากๆเลยคืออย่างที่บอกว่าอย่างตอนแรกที่บอกอยู่ลพบุรี
อืม
พื้นที่มันเป็นที่รูปมันดูแบบไม่เหมาะที่จะเอามาทำการปลูกอะไรเลยที่ไหนได้จ้ะมันสำปะหลัง
อืม ครับ อ่า
เปอร์เซ็นต์แป้งก็เพิ่มขึ้นนะ
อ่า
ข้าวก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
อ่า
พอมาใช้กับทุเรียนก็โอ้โหสุดยอด แล้วยังแถมอะไรนะ ที่เพราะว่าของคุณพี่บัวลอยปลูกกาแฟกับทุเรียนแซมกันไป
กาแฟ อืม
มาเต็มเลย
อ่า
โอ้ยใช้กับอะไรก็ดีงามไปหมดเลยนะคะ
ได้ ชอบเลยตอนสุดท้ายบอกว่าพี่เหนื่อยแล้วนะพี่เหนื่อยจะตัดแต่งกิ่งแล้วนะ <laughs> เพราะว่าดอกมันเยอะ
เยอะเกินไป
นี่คุณผู้ชมมันน่าจะเป็นเรื่องดีไหมเพราะว่ามันติดดอกออกผลเยอะอะเหนื่อยนิดนึงแต่กำไรมันมา
ค่ะ ใช่ถูกต้อง
แล้วมันลงทุนน้อยพี่ก็บอกว่าเนี่ยสั่งไปชุดหนึ่งอ่ะมันยังเหลืออยู่เลยอ่ะ 2,000 นี่มันยังเหลือใช้ได้หลายครั้งเลยนะฮะก็ถือว่านำมาฝากกันละกัน
ถูกต้องค่ะ
นะเพียวของเราเนี่ยจะเป็นสูตรไหนก็แล้วแต่สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะครับซึ่งวันนี้เราก็มาฝากคุณผู้ชมกันเป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับที่สำคัญก็คือใน1ขวดเนี่ยของเพียวของเราไม่ว่าจะเป็นตัวเพียวเวิร์ก
โอ้โห ค่ะ
นะหรือว่าจะเป็นซุปเปอร์เพียวเนี่ยนะคุณผู้ชมนะเขาก็สามารถที่จะผสมน้ำได้ 500 ถึง 1,000 ลิตรเยอะนะครับแล้วก็ฉีดได้
สุดยอด
15-25 ไร่เฉลี่ยคุณผู้ชมตกต้นทุนไร่ละ 20 บาทเท่านั้นเอ
โอ้ยประหยัดมากมากอันเนี้ยเนี่ยโอ้โห
ง ครับผม วันนี้เรามีโปรสำหรับชุดผลไม้ด้วยนะฮะแล้วก็มีชุดทดลองด้วยเริ่มต้นที่โปรโมชั่นชุดทดลองก่อนดีกว่าครับวันนี้เพียวเวิร์ก2ขวดครับจากราคาปกติ
โอ้โห
1,980 บาทลดพิเศษเหลือเพียงแค่999 บาทเท่านั
ว้าวเอาไปทดลองกันก่อนเลยนะ
้ นอันนี้ชุดทดลอง ครับผม
แต่ว่ามีชุดทดลองแล้วมันก็ต้องมีเซตที่ใหญ่ขึ้นมาสิคะน้องบาสแล้วก็คุณผู้ชมคะสำหรับโปรโมชั่นเซตต่อมาค่ะสำหรับเกษตรกรที่ปลูกผลไม้นะคะ
ครับผม
ช่วยในเรื่องของการติดดอกดีผลดกคั่วเหนียวเพิ่มน้ำหนักค่ะซุปเปอร์เพียวอยู่ที่ 1 ขวดค่ะเพียวเวิร์ก1 ขวด เพียวผง 5 ซอง จากราคาปกติ 4,180 บาท แต่วันนี้ค่ะลดเหลือแค่เพียง 1,998 บาทเท่านั้น แต่ยังไม่พอค่ะ ถ้าคุณสั่งซื้อตอนนี้ค่ะ แถมฟรีกันไปเลยกับเพียวเอ็กอีก 3 ซอง
เอ้ยพูดเล่นหรือเปล่า
ไม่พูดเล่นอันนี้
ยิ่งซื้อเยอะยิ่งลดเยอะ และถ้าคุณผู้ชมโท่รเข้ามาทัน
ใช
50 สายแรกเนี่ยนะครับคุณจะได้รับเป็นวัตถุมงคลก็คือ องค์ท้าวเวสสุวรรณจากวัดจุฬามณีปลุกเสกเรียบร้อย ย้ำว่ารีบนิดนึงตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง แล้วก็ช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็น 021049999 0877549999 ไลน์ก็มี
ใช่แล้วค่ะ
Facebook ก็มี
โอ้โห
นะฮะเว็บไซต์ก็มีแอปพลิเคชันก็มีติดต่อกันได้ตลอดเวลาเลยนะครับย้ำว่าโปรโมชั่นนี้คุ้มจริงๆและมีที่นี่ที่เดียวนะครับใช้เพียวแล้วครบจบทุกปัญหาพืชไม่ว่าจะเป็นเชื้อราโคนเน่าใบจุดใบเหลืองใบดำราน้ำค้างผลผลิตน้อยไม่ติดดอกไม่ออกผลเพลี้ยเยอะหนอนเยอะแมลงศัตรูพืชเยอะทำยังไงดีครับผม
ถูกต้องค่ะ ท้าให้ลองเลยค่ะ เพียวช่วยเกษตรกรลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ปลอดภัยไร้สารเคมีมั่นใจได้เลยนะคะ มีปัญหาพืชอย่าลืมค่ะ ปรึกษาเพีย
เย้
ว
นะครับก็ถือว่าวันนี้คุ้มค่ามากๆนะได้ไอเดียได้เคล็ดลับแล้วก็วิธีในการทำให้การทำการเกษตรง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ โอ้โห ง่ายขึ้น
และประสบความสำเร็จขึ้นวันนี้เวลาของเราสองคนหมดลงแล้วครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนพูดคุยกับเกษตรกรท่านไหนติดตามกันได้
พืชชนิดใดนะ
ถูกต้องนะครับเจอกันใหม่ครั้งต่อไปกับรายการเกษตรเยี่ยมวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
เยี่ยม สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย